สวัสดีทุกท่านด้วยเลยนะครับ ตอนนี้เราก็หายกันไปนานนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนอัดให้เกิน 10 นาทีโดยโปรแกรมนี้นั่นเองนะครับ ไม่แหลกด้วยนะครับ เวลาคุณอัด เวลาคุณใส่เสร็จแล้วนะครับ เวลาคุณทำแบบโหลดมามันจะบอกว่าให้ลงทะเบียนอยู่ใช่ไหมครับ ในที่อยู่อีเมลของผมนี่ไงครับ เดี๋ยวผมจะให้เว็บไม่โดยไม่เสียตังค์นั่นเองนะครับ เข้าไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เว็บไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับ ใต้คลิปชั่น รอสักครู่นั่นเองนะครับ พอคุณรอเสร็จอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ รอ 4 วิ 3 วิ 2 วิ 1 วิ คุณกดเข้าไปครับ ผมมีอยู่แล้ว แล้วผมก็จะไปกดตรงนี้นั่นเองครับ ดาวน์โหลด นี่ครับ ผมจะไปกดตรงนี้ แล้วคุณก็กดตรงนี้ นี่ครับ เนี่ย กดตรงนี้แล้วใส่อีเมลของคุณ พอใส่อีเมลของคุณแล้วอย่าเพิ่งปิดมันนั่นเองนะครับ แล้วคุณก็มากดตรงนี้ นั่นแหละ คุณก็จะได้ แล้วคุณก็จะได้เป็นอย่างนี้นั่นเองครับ มันจะบอก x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  หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เนี่ย กดปุ๊บ แล้วใส่อีเมลของคุณนั่นเอง เราจะเอาอีเมลของผมไปก็ได้นะครับ แล้วคุณใส่อีเมลของคุณนั่นเองนะครับ ใส่ไปเสร็จปุ๊บ แล้วคุณกดตรงนี้นั่นเอง ตรงนี้ครับ แล้วคุณ เดี๋ยวผมจะปิดไปนะ เอ้ย ผิด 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 กำ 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 แล้วคุณก็กดตรงนี้แล้วห้ามปิด แล้วคุณก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็ next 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 ให้หมดเลย แค่นี้คุณก็สามารถอัดได้หลายนาทีแล้วนั่นเองนะครับ อัดกี่นาทีก็ได้ แต่คุณต้องไปตั้งนั่นเองนะครับ นี่ครับ ผมตั้งประมาณ 2 ชั่วโมง 51 วินั่นเองครับ แล้วก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่รับชม ไลค์กันเยอะๆ ถ้าเกิดคุณอยาก เดี๋ยวผมจะส่งลงไปด้านล่างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตอนเราห่างกันไป 1 ปี ผมอยากอัดคลิปมากๆ กลัวคนอื่นไม่ติดตามนั่นเองนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย